จ้า GM มีขนขนกิ๊กกิ๊กกิ๊ก GM แสดงว่า GM มีหนวดใช่ไหม GM มีหนวดว้าย
อ้าวพี่ไปแล้วหันหลังให้พี่พี่ไปแล้ว พี่ไม่นอน อ้าว
ไปละ
หันหน้าหาพี่สิหันหน้าหาพี่มองพี่สิคะ มองหน้ากันมองหน้ากันยังไง รักพี่หรอรักพี่เหรอครับ รักพี่กอดพี่ด้วยนะ อ๋อรักโอ้รักกอดโอ้ลูบหัวพี่ จับแก้มพี่นุ่มๆ
นวดแขนให้พี่หน่อย
นวดแขนยังไง อ่ะบีบบีบอ๋อบีบบีบบีบเก่งจังเลย
เบียดจมูก
รักกัน ระวังน้องหัวฟาดนะลูกจริง ทั้งที่น้องจะนอนข้างใน ไม่นอนข้างนอกซะงั้นนะ รักกันเหลือเกิน